ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาพบกับผมสุเทพสายสี่นะครับวันนี้ผมจะพา คุณผู้ชมนะครับมารับชม จุดตรวจ วัด หาค่าควันดำนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ตรงกับวัน นี้เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่ง ถ้าท่านใดเข้ามาแล้ว ช่วยเช็คสัญญาณให้ด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2565 เวลา 12:15 น.นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้จะพามารับชม จุดตรวจวัดควันดำนะเนี่ยให้ดูบรรยากาศก่อนนะ นี่อยู่ด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชม ดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ขยายความ ให้ รับทราบนะครับ เดี๋ยวให้ผมเดินไปถึง จุดก่อนนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มารับชมนะ ด่านควันดำนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะฮะ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ นี่ครับ อันดับแรกต้องมาดูป้ายก่อนนะ นี่ครับ จุดตรวจ ลดค่า PM 2.5 ขออภัยในความไม่สะดวก งานตรวจพิสูจน์มลภาวะกก5บกจรนะ นี่ครับ นี่คือเป็นวิธี เรียกรถของทางเจ้าที่นะฮะ ที่ตอนนี้มีการเรียกรถเข้ามาในช่องเพื่อที่ จะหยุดตรวจนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณถนนพุทธมณฑลแก้ไขเพชรเกษม ที่ทางด้านขาเข้านะครับ เลยแยกพุทธมณฑลสาย 4มาเล็กน้อย นะครับ ก็ท่านก็จะเจอ จุดตรวจ วัดค่าหาควันดำนะครับ หรือว่า จุดตรวจจับ รถยนต์ควันดำนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะ เนี่ยครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้คุณผู้ชม ได้รับชมนะครับ นี่ครับ ถ้า คุณผู้ชมมาจาก อ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับใช้ถนนเพชรเกษม ที่ทางด้านขาเข้านะครับ เลยแยกพุทธมณฑลสาย 4ตัดกับถนนพุทธสาครนะครับมาเล็กน้อยนะครับท่านก็จะมาเจอ จุดตรวจวัดควันดำนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าไปดูป้ายนะฮะ เรามาดูวิธีการเรียกรถของเจ้าที่ตำรวจนะ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมรับชมภาพไปเรื่อยก่อน รอแป๊บหนึ่งครับ นะ เป็นกองกำกับการ 5 บกจรนะครับ ก็ที่เดิมนะครับ เป็นการ ตรวจวัดค่าหาควันดำนะครับนี่ฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มายืนตรงนี้นะ ไปโบกรถเรียกเข้าตรวจนะ รู้สึกว่าจะมีหลายคันนะครับนะ เนี่ยครับ อันนี้ตั้งจากกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย เริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ เนี่ยครับ สอบถามพี่ดาบท่านนี้ไม่ตอบนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้ามาจากถนน ใช้ถนนเพชรเกษมที่ทางด้านขาเข้านะเนี่ยครับ ท่านก็จะมาเจอ จุดตรวจวัดค่าควันดำนะตรงนี้นะ วันนี้ เป็นวันพุธที่ 26 มกราคมนะ พุทธศักราช 2565 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการเรียกรถนะดูครับ นะ ตอนนี้ยังไม่มีรถบรรทุกใหญ่มานะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพา คุณผู้ชมเข้าไปดูป้ายนะครับ ป้ายชื่อว่าวันนี้ มีท่านใดเป็น ผู้ควบคุมด่านนะวันนี้ การตรวจวัดค่าหาควันดำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชม เข้าไปสอบถาม ตอนนี้ เขาอยู่บนฟุตบาทนะไม่ได้ลงพื้นถนนนะ เนี่ยครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ ตรงนี้เป็นจุดตรวจ วัดค่าหาควันดำนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับตอนนี้เป็นการ เป็นการเร่งเครื่องนะ เดี๋ยว วันนี้ใครเป็นผู้ควบคุมด่านนะ
มันมีสองด่านที่มันมีสองฝั่ง
วันนี้มีสองด่านใช่ไหม
ครับผม
อ๋อครับ
เดี๋ยวดูป้ายกันที่ข้างหลัง
สวัสดีครับท่านผู้หมวดครับ
ว่าไงครับผม
อ๋อวันนี้มียังไงครับออกมาตั้งจุดตรวจยังไงครับ
ตั้งจุดตรวจตามแผนที่
ตามแผน
บชน.ให้แผนไว้ครับ
ครับ คือยังไงบ้างครับท่าน
จุด
แผนคือ
ก็คือจุดตรวจรถที่ก่อมลพิษทางอากาศนะครับ
ครับ
เกิน ก็เลยเรียกตรวจสอบนะครับ
วันนี้ผมกำลังพูดคุยอยู่กับท่าน
ร้อยตำรวจตรีธนสิทธิ์
ร้อยตำรวจตรี ธนสิทธิ์วงศักดิ์
ครับ
คณิต
ครับผม
ครับผม ก็คืออย่างนี้ครับท่านผู้หมวดครับก็คืออยากจะสอบถามว่าการที่ท่านออกมาตั้งจุดตรวจวัดค่าหาควันดำเนี่ย แล้วได้มีหน่วยงานของกรมมลพิษมาตั้งวัดหาค่าควันดำหรือว่าท่านมาตรวจทั้งสองฝั่งวันนี้ตรวจทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วค่ามลพิษมันลดลงไหมครับ
ลดครับลดตามสถิติที่เราจับมาหลายปีแล้วค่ามลพิษลดลงไปได้เยอะนะครับเพราะว่ารถที่เราจับเนี่ย
ลด แล้ว
ตอนนี้เหลือน้อยลงแล้วครับที่ก่อมลพิษทางอากาศเมื่อก่อนนี้สังเกตได้ไหมครับว่าเมื่อก่อนนี้เราจะจับเยอะมากเลยแล้วตอนพอช่วงหลังๆเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการได้ไปแก้ไขรถไปเปลี่ยนเป็นใช้แก๊สหรือว่าไปทำหัวฉีดให้ดีขึ้น
ครับ
ค่ามลพิษ ตามรถที่ก่อขึ้นมาก็เกิดจากเครื่องยนต์ดีเซลมันจะลดลงไป แล้วช่วงนี้จากยอดจับที่เราสังเกตได้ก็คือยอดจับลดน้อยลงเพราะว่ารถเขาไปแก้ไขเป็นจำนวนมากครับ
ถ้าสมมติว่าประชาชนสงสัยอยากจะดูเอกสารที่ท่านกล่าวอ้างว่าค่ามลพิษมันลดลงนี้ต้องดูได้ที่ไหนครับไปขอดูได้ที่ไหนครับ
ต้อง กองบังคับการตำรวจจราจรครับไปได้เลยครับ
กองบังคับการตำรวจจราจรแล้วปกติเนี่ยต้องมีเจ้าที่กรมการขนส่งมาตรวจร่วมด้วยไหมครับ
ก็มีเป็นบางครั้งครับบางครั้งบางช่วงที่เจ้าหน้าที่เขามีพร้อมแล้วเขาก็มาร่วมอยู่กับเรา
เอาแล้ววันนี้ทำไมไม่มีมาครับท่าน
วัน นี้เดี๋ยวเขาก็มาครับ
เดี๋ยวเขาก็มา
จากเขตกับเขตหนองแขมกทม
ปกติต้องมีเจ้าที่เขตแล้วก็เจ้าที่กรมมลพิษตามกฎหมายนะครับที่ผมทราบมานะ
อันนั้น
ถ้าผมเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยฮะ
ครับ
ครับ
เราก็มีเจ้าหน้าที่มาร่วมนะครับก็คือ
ครับ
เจ้าหน้าที่บางทีเขามาเก็บข้อมูล
ครับ
แล้วเขาก็อยู่ตรวจสอบบางทีเขามาเลทบางทีเขามาไวแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขานะครับ
ครับ และปกติเนี่ยที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาฝากถามมาว่าผ่านไปผ่านมาเนี่ยเจอจุดตรวจวัดหาค่าควันดำเนี่ยส่วนมากนะครับท่านจะไม่เห็นเจ้าที่กรมการขนส่งทางบกหรือหน่วยงานทางเขตมาตรวจร่วมด้วยครับท่านจะอธิบายไงครับ
อ๋อมีครับมีครับมีครับ
มี
มีครับ
ครับ
ครับผม
แล้วมีหลักฐานมีภาพถ่ายยืนยันไหมครับท่านอย่างที่ว่า
มีครับ
ปกติแล้วออกมาตรวจนี่ต้องมีรูปถ่าย
มีครับมีครับเราจะแจ้งไปทาง
มีบันทึก ข้อมูลต่างๆนะครับ
กองบังคับการตำรวจจราจรทุกครั้งครับ
ครับ อ๋อแจ้งทุกครั้ง
ก่อนทำงานครับผม
ครับแล้วกล้องตัวนี้ใช้ได้ไหมครับท่าน
ได้ครับ
อ๋อครับแล้ววันนี้ท่าน ได้ออกมาตรวจ เวลาเท่าไหร่ครับออกมาตั้งจุดตรวจตรงนี้ครับเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 10 โมงเช้าอะครับ
10 โมงเช้า
ครับ
วันนี้ตรวจเจอรถที่ไม่ผ่านเยอะไหมครับ
ได้ประมาณ10 กว่าคันครับ10 กว่าคัน
10 กว่าคัน
ครับ
แล้วอย่างนี้ประชาชนจะมั่นใจได้ไงว่า ค่ามลพิษมันจะลดลงจริงๆแล้วก็ค่ามลพิษเนี่ย ไม่เกิดเฉพาะรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลท่านจะให้คำตอบพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
อันนี้ต้องเรียนเชิญท่านไปที่กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับไปดูข้อมูลนะครับ
ครับอันนี้นี่ผมถามผู้ปฏิบัติหน้างานครับท่าน
ครับก็
ครับ
ในความคิดของผมอ่ะ
ครับ
ก็คือ ก็มีเหลือรถส่วนน้อยอ่ะที่ไม่แก้ไขก็มีจำนวนน้อยแล้วนะครับ
ครับ
จากการที่เราจับมาหลายเป็น10 ปีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะจับได้เป็นจำนวนมากเลยแต่ตอนนี้ก็ลดเหลือน้อยวันหนึ่ง10
ครับได้เป็นจำนวนมาก
กว่าคัน20 คันแค่นี้เมื่อก่อน60-70 คัน
ครับ
จากที่ผมอยู่หน่วยงานนี้มานะครับ
ตามนโยบายที่ออกมาตั้งจุดตรวจ จับรถควันดำเนี่ยตามนโยบายเนี่ยจะตั้งไปนานอีกขนาดไหนนานเท่าไหร่ครับท่าน
อันนี้ไม่ทราบแล้วแต่คำสั่งผู้บังคับบัญชา
ครับว่าแต่ที่แน่ออกมานี่มีคำสั่งเรียบร้อยมีเอกสารพยานยันเรียบร้อยหรือยังไงครับ
มีครับผมมีครับผม
ครับแล้ววันนี้มีผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเนี่ยมาร่วมตั้งจุดตรวจวันนี้กี่นายครับ
5 นายครับผม
5 นายครับแล้วฝั่งนู้นนี่ก็เป็นจุดชุดเดียวกันไหมครับหรือยังไง
ของนู้นคนละชุดครับเป็นรถโมบาย
อ๋อคนละชุด เป็นรถโมบาย จริงๆเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเขาสงสัยเป็นจำนวนมากครับท่านว่าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมาตรวจ หาค่ามลพิษ PM 2.5 เนี่ยค่าฝุ่นละอองเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือไม่ครับท่าน
ไม่หรอกครับเราต้องช่วยกันแก้ปัญหาไม่ว่าจะต้นเหตุปลายเหตุกลางเหตุเราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาครับเพื่อไม่ให้มันเกิดค่ามลพิษนะครับ
ครับ ครับ
เราจะไปบอกว่าเป็นปลายเหตุหรือต้นเหตุกลางเหตุเรายังไงเราก็ต้องแก้ครับเพราะว่าเมื่อมลพิษมันเกิดแล้ว
ครับ
มัน จะทำให้ อากาศไม่ดีมีฝุ่น PM 2.5 อย่างนี้เราต้องแก้ที่มันก็เหมือนเราแก้ที่ต้นเหตุนะครับเราตรวจวัดรถที่มีก่อค่ามลพิษแล้วเขาก็ไปแก้ไขปรับปรุง
ครับ ครับ
ทำให้ค่ามลพิษไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด
แล้วในเมื่อตรวจเจอแล้วได้มีทำลงบันทึกอะไรบ้างไหมครับท่าน
ลงครับเราก็ออกไปสั่ง
ออกไปสั่ง
จดบันทึกส่งบก.ครับผม
แล้วยังไงบ้างครับขั้นตอนต่อไปออกไปสั่งบันทึกส่งบก.แล้วมีอะไรบ้างครับ
ครับ ทางบก.เขาก็เก็บสถิติไว้ครับว่า คันไหนคันไหนโดนบ่อยโดนอะไรเขาก็ ทำการ
ต้องมีเรียกรถคันนั้นๆที่ตรวจเจอ ควันดำแล้วก็มีการเรียกมาเข้ามาตรวจสอบอีกไหมครับหรือยังไงหรือว่าปล่อยไปเลย
อันนั้นแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาในบก.ครับ
แล้วอย่างเนี้ยรถที่ท่านตรวจเจอวัดควันดำเนี่ยครับท่านแล้วสมมติว่ามันไม่ผ่านเนี่ยถ้าสมมติว่าท่านปล่อยไปได้รับใบสั่งแล้วเนี่ยท่านจะมั่นใจได้ไงว่ารถคันนั้นจะไม่ไปก่อ มลภาวะอีกครับ ท่านจะการันตีได้ยังไง
ก็คือเราจะติดเครื่องหมายห้ามใช้ไปนะครับเขาต้องไปแก้ไขรถภายใน30
ครับ
วันนะครับ
ครับภายใน30 วันต้องไปปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น
แล้วเขาจะ เอารถกลับมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจอีกทีหนึ่งถ้า ผ่านแล้วก็โอเคถ้าไม่ผ่านแล้วก็ดำเนินการส่งให้กรมควบคุมมลพิษไปแล้วครับ
ครับควบคุมมลพิษ
ครับ
และผมยังไม่เห็นเลยนะท่านว่ากรมมลพิษเนี่ยที่จะออกมาแถลงข่าวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมีคำสั่งให้เจ้าที่ตำรวจจราจรกลางเนี่ยออกมาตั้งจุดตรวจวัดหาค่าควันดำเนี่ยออกมาแถลงข่าวสักทีครับว่าค่ามลพิษเนี่ยมันลดลงได้จริงหรือครับ
อันนั้นต้องไปสอบถาม ผู้บังคับบัญชาแล้วก็กรมควบคุมมลพิษครับ
อันนี้ผมฝากผ่านไลฟ์เลยตรงนี้นะฝากถามเรียนท่านไปเลยว่าเนี่ยอย่างที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติใช่ไหมครับที่ออกมาปฏิบัติแล้วก็มาลงพื้นที่จริงนะครับสถานที่จริงนะครับตรวจวัดค่าหาควันดำนะครับ แล้วค่า <coughs> PM 2.5 หรือว่ามลภาวะเนี่ยมันลดลงได้จริงหรืออย่างที่พี่น้องประชาชนเขาสงสัยฝากถามมาท่านจะมีอะไร คำชี้แนะและให้คำตอบของพี่น้องประชาชนบ้างไหมครับ
ก็คือการลดมลพิษนะครับเจ้าที่ตำรวจฝ่ายเดียวมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้และแก้ไขได้น้อยก็คือทุกคนต้องร่วมใจกันร่วมมือกันทำนะครับลดมลพิษทางอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลโรงงานเผาขยะหรือว่าเผา
ครับ
สิ่ง วัชพืชอะไรพวกนี้ครับเราต้องช่วยกันอย่าทำนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ครับแล้วท่านเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยครับ ที่ใช้น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ยังไงประชาชนมองว่ายังไงมันก็ดำมาท่านมองมุมนี้ยังไงบ้างครับ
ยังไงมันก็ดำแต่กฎหมายเขาบัญญัติไว้ว่าถ้าดำไม่เกิน
ครับ
45% ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมายครับ
ไม่ผิดกฎหมาย
ครับผมแต่ถ้าดำเกินก็คือผิดกฎหมายอะครับ
ครับ ดำเกินก็คือผิดกฎหมายถ้าดำไม่เกินก็ไม่ผิดกฎหมาย
กฎหมายเขาบัญญัติไว้ แล้ว
ในบางทีบางครั้งเนี่ยที่มีพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักรบด่านเถื่อนก็ดีหรือว่าด่านไม่ลอยด่านตั้งปืนก็ดีที่ ลงไปถ่ายทำอย่างเงี้ยบางทีบางครั้งเนี่ย ที่ตามข่าวตามคลิปตามภาพเนี่ยที่ว่าบางคันตรวจแล้ว ไม่ดำที่จุดตรวจแล้วไปตรวจที่ขนส่งไม่ดำอย่างนี้ท่านจะให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนได้ยังไงครับ
อันนั้นไม่ทราบนะครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะครับเพราะว่าถ้า
ครับ
ตรวจ จากด่านแล้วคุณออกจากด่านไปคุณอาจจะไปแก้ไขรถหรือว่าไปทำอะไรกับรถก็ได้นะครับ ถ้าคุณสงสัยคุณให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจที่ด่านได้เลยครับไม่ต้องขยับไปเยื่อนรถครับตรวจซ้ำได้เลยครับเจ้าหน้าที่ยินดีตรวจให้ครับ
ครับ ยินดีตรวจให้เพิ่ม
ครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณเอารถออกไปจากที่ตรวจแล้วคุณอาจจะไปทำอะไรก็พวกเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
แล้ว ครับ ครับ แล้วการเร่งวัดรอบเครื่องครับท่านต้องมีเกณฑ์มาตรฐานไหมครับเดี๋ยว
นี่ครับ
ยังไงก็ ไหนๆก็สอบถามแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังพูดคุยสอบถามอยู่กับท่านผู้หมวดนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นหัวหน้าด่านนะครับ เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียด อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ถูกเรียกตรวจนะครับ รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับนะอันนี้มันจะยาวไปครับท่านเดี๋ยวผมจะให้ท่านเป็นคนอธิบายนะท่านอ่ะได้ลองอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบหน่อยครับว่าข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นอย่างไรครับ
วิธีการกดคันเร่งใช่ไหมครับ
ครับ
ตามกฎหมายบัญญัติว่า ให้เร่งเครื่องยนต์อย่างเร็วจนสุดคันเร่ง และคงที่ไว้รอบสูงสุดไม่น้อยกว่า2 วินาทีนะครับตามกฎหมาย
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ไม่ใช่แล้วท่านสงสัยอะไรเหรอครับ
สงสัยเกี่ยวกับเรื่องวัดรอบเครื่องยนต์เกี่ยวกับเรื่องเร่งเครื่องครับท่านว่า
อ๋อ การวัดรอบไม่มีนะครับตรวจวัดควันดำไม่มีการวัดรอบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ไม่มี
กฎหมายเขาบัญญัติว่าให้เร่งเครื่องยนต์อย่างรวดเร็วจนสุดคันเร่ง
ครับ
และคงที่ไว้เร็ว ความเร็วรอบสูงสุดไม่น้อยกว่า2 วินาทีและบันทึกค่าสูงสุดของควันดำที่ตรวจวัดได้
ครับ
เราก็ต้อง ทำตามกฎหมายนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีกฎหมายรองรับเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ
ครับครับ ครับอย่างนี้อย่างที่ท่านพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะมีเจ้าที่กรมการขนส่งทางบกแล้วก็มีทางเขตมาตรวจร่วมด้วย ท่านพอจะทราบไหมครับว่ามีมาวันไหนเผื่อบางทีพี่น้องประชาชนก็สงสัยผมจะได้ลงมานำเสนอให้พ่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
อ๋อ อันนี้ต้องสอบถาม จาก ผู้บังคับบัญชานะครับ
ครับ
เขาจะแจ้งไปที่บก.เลยครับ
อ๋อครับ
ครับผม
สุดท้ายครับท่านวันนี้ออกมาตั้งจุดตรวจจับรถควันดำเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
10 โมงครับเริ่มตั้งแต่ 10 โมง
10 โมง จนไปถึงประมาณ
ประมาณบ่ายโมงกว่าๆถึงบ่าย 2 โมงครับ
บ่ายโมงกว่าถึงบ่าย 2 โมง ครับผมครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
นั่นก็คือข้อมูลที่ท่านผู้หมวดนะครับผู้หมวดอะไรครับขอ
เดี๋ยว
ธนสิทธิ์วงศักดิ์คณิตนะครับนั่นคือท่านก็ให้ข้อมูลตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาลงตรวจสอบให้กับพ่อพี่น้อง
วงศักดิ์คณิตครับ
ครับท่านที่เคลือบแคลงสงสัยนะครับในการตั้งจุดตรวจวัดหาค่าควันดำ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบแล้วนะครับยังไงแล้วโปรด ใช้วิจารณญาณในการคอมเมนต์นะครับโปรดคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจท่านเป็นผู้ปฏิบัติมาตามหน้าที่ตามคำสั่งนะครับ ผมเป็นผู้นำเสนอตามคำที่พี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาว่าอยากจะให้ลงมาสอบถามว่าการตรวจวัดหาค่าควันดำนะฮะเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มีพี่น้องประชาชนมองว่ายังไงมันก็ดำอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ผมได้ลงมานำเสนอให้พ่อพี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอเป็นหนึ่งครับนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศ ช่วงบริเวณจุดตรวจนะฮะ นี่เป็นถนนเพชรเกษมนะครับ ทิศทางด้านขาเข้านะครับ ถ้าพี่น้องประชาชน มาจากอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับโดยใช้ถนนเพชรเกษมที่ทางด้านขาเข้านะครับมุ่งหน้าเข้าเมืองนะครับท่านก็จะมาเจอตรงนี้นะ จุดตรวจจับรถควันดำนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็ วันนี้ผมก็ได้ลงมานำเสนอให้พี่น้อง ได้รับชมรับทราบกันแล้วนะครับรายละเอียดทั้งหมดก็อยู่ในไลฟ์สดนะครับตามที่ท่านผู้หมวดนะครับเป็นผู้ควบคุมด่านให้คำอธิบายไว้นะแล้วก็จะมีอีกฝั่งนู้นด้วยนะครับเป็นทิศทางด้านขาออกนะฮะเป็นถนนเพชรเกษมขาออกก็มีนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็ถ้าหากว่าพี่น้อง มาจาก ถนน พุทธมณฑลสาย3สาย2ที่จะมุ่งหน้าใช้ถนนเพชรเกษมขาออกนอกเมืองนะฮะ ท่านก็จะเลยซอยเพชรเกษม81มาเล็กน้อยนะครับก็ท่านก็จะมาเจอจุดตรวจจับรถควันดำนะครับ ปัญหาเหล่านี้ ยังไม่หมดไปนะครับตราบใดที่ยังมีรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนในประเทศไทยนะครับยังไงผมก็อยากจะฝากไปถึงกรมมลพิษนะครับก็ ให้ส่งตัวแทน ของท่านนะครับช่วยนำเครื่องไม้เครื่องมือมาตรวจวัดตรวจจับหาค่าควันดำหรือว่าฝุ่นละออง PM 2.5 ตรงจุดที่บริเวณที่มีเจ้าที่ตำรวจ จราจรกลางหรือว่าบกจรนะครับออกมาตั้งจุดตรวจจับรถควันดำนะครับว่าการที่ท่าน ออกมาปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ค่า PM 2.5 หรือว่าฝุ่นละอองมันลดลงได้จริงหรือไม่อย่างไร ฝากไว้ครับท่านเป็นคำถามจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านฝากถามมาสำหรับไลฟ์นี้วันนี้ผม สุเทพสายสี่ก็ขอลาคุณผู้ชมไม่เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านทุกเสียงทุกสายนะครับที่เข้ามารับชมยังไงแล้วก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ